ถ้างั้นมีแบบสเปคสาวๆที่ชอบไหม
ขอแบบทำงานเป็นอ่ะ
อ๋อทำงานทำการเป็น
แต่ไม่ขอแบบคนที่แบบอวดรวยอวดรวยอย่างเงี้ย
อ๋อแบบไม่ชอบผู้หญิงอวดรวยแบบยังไงไฮโซอย่างเงี้ยหรอ
ผมชอบแบบคนที่แบบบ้านๆทำงานเป็น้
โอ คนแบบบ้านๆอยู่ง่ายกินง่าย
ไถนา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เข้ามาได้ไง
เอาก็นายเปิดเลขทีมไว้ไม่ใช่หรอ
ผมไม่ได้เปิดนะ
นี่ไงบนซ้ายเนี่ย8914722
เอ้ามือผมไปโดนตัวที แป๊บนึง
นายชื่ออะไรเนี่ย
ผมชื่อภูมิครับ ผมอายุแค่11เอง
ชื่ออะไรนะ
ชื่อภูมิ
ชื่อภูมิ เขาบอกว่าคนชื่อนี้นี่หล่อทุกคนนะ
ไม่เสียงพี่แปลกๆว่ะ
เสียงแปลกๆตรงไหน
เออเสียงโคตรแหลม
เสียงแหลมอะไรนายเราเสียงไม่แหลมนะ นายว่าเราเสียงแหลมได้ไง
โอ้โห
นายพาลงหน่อยนายอะไรนะนายภูมิ
น้องภูมิน้องภูมิ ไม่ผมไม่รู้ว่าให้พี่พาลุงผมไม่รู้อ่ะ
เอ้า ทำไมน้องภูมิไม่พาลงอ่ะ
พี่ดีกว่าพี่ชื่ออะไร
อ๋อพี่ชื่อเบนซ์ แล้วนายยังไม่นอนอีกเหรอ
ไม่
นายอายุเท่าไหร่นายภูมิ
ผมแค่12เองโอ้ผมอายุ11ครับผมเป็นน้อง
อ๋ออายุ11เดี๋ยวนายอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับคนอีสาน
สุรินทร์ อ๋ออยู่อีสาน
ครับ เฮ้ยพี่มีคน
ไหน
คุณรู้บ้านแอลนู่นมาตั้งไอ้วออยู่นู่น
ได้ แตก หมอบนายตัวนั้นหมอบแล้ว ตรงรั้วนายจัดเลย เรารู้ว่านายทำได้ เอา โคตรสุด เขาบอกว่าคนชื่อภูมิเนี่ยเล่นเก่งนะ
ไม่มันไม่เกี่ยว เกินไป มันไม่เกี่ยวอันนี้ก็ว่าหรอกอันนี้ก็ว่าเล่นเก่ง
ทำไมเราอยากชมนายไม่ได้หรอ
ไม่ได้ผมไม่รอ
นายไม่ให้เราชมเลยหรอ
ไม่ เก่งอ่ะเออเอาง่ายๆแค่แรงแดง่
นายก็เล่นเก่งอยู แล้วนายภูมิมีแฟนยังเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอแล้วที่โรงเรียนมีคนน่ารักไหม
มันมีครับแต่ผมไม่ เขาก็มีแฟนหมดแล้ว
อ้าว
พี่คน
เดี๋ยวอะไร
ตรงนั้นแหละมันเข้าไปแล้วผมเห็น
ตรงนั้นตรงไหนนายไม่บอกทิศเราอ่ะ
เออ ที่120บนบ้านเออบน
เฮ้ยนาย เอาไงดีน้องภูมิ
ไอพี่ไอ้มันมีอีกตัวหนึ่ง
แตกแตกแตก
ไอ
น้องภูมิไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพี่ชุบเอง
ที่ AW ก็ยากเหมือนกัน
ฮะน้องภูมิเล่น AW เหรอ
ใช่ผม
เฮ้ย ปืนดีนั่นน่ะ
มันก็ดีบ้างมันก็แย่บ้าง เวลาเล่นคู่แบบบาเลตมันก็ยาก
ใช่แบบว่าไม่อยากมีเลยบาเลตแต่อยากมีคนพิเศษคือเธอ แล้วน้องภูมิชอบวิชาอะไรอ่ะ
ผมชอบ สองวิชาเอง
สองวิชาอะไรบ้าง
ดนตรี เดี๋ยววะ วิทยาศาสตร์อะผมชอบ
ชอบดนตรีก็ต้องร้องเพลงเพราะดิ
ดนตรีมาตีกลองไม่ใช่เหรอ
อะตีดนตรีกลอง
ครับ ผมแบบเคยไปแข่งตีกลองมาแล้ว
เฮ้ย แบบว่าตึงตึงโป๊ะตึงตึงใช่ไหม
แบบเคยไปเล่นแบบเล่นคอนเสิร์ตแบบเนี้ย
ต้องไปตีต้องเอาโต๊ะไปด้วยไหม
เอาไปทำไม
เอาก็เอาโต๊ะไปตีที่ตึกว่าเป็นตึกโต๊ะตึกตึกตึกโต๊ะตึกตึก แล้วแบบน้องภูมิเนี่ยอยู่โรงเรียนน่ะมีคนมาจีบไหม
ก็มีบ้างอะ
เฮ้ยก็มีบ้างเหรอเห็นไหมบอกเราว่าหล่อน่ะ มีเราน้องภูมิชอบไหมอ่ะ
ผมชอบอยู่แต่ผมไม่อยากคบเท่าไหร่เพราะผมไม่อยากคบเท่าไหร่ผมเด็กอยู่
ฮะ เอาอ๋อเรายังเด็กอยู่เนาะเฮ้ย
มันไม่ดี
รู้จักความนะเนี่ย เฮ้ยเราชอบเขาอยู่เหรอเขาก็ชอบเราอย่างเงี้ย
ใช่ครับแต่ผม
เฮ้ย
ว่าผมเด็กเกินไปอะ
แต่ไม่ยอมคบกันเนี่ยนะ
ถ้าคบกันมันมีภาระว่ะเสียเงินบ้างเสียเงินอะไรบ้าง
เสียเงินเอ้ยทำไมต้องเสียเงินน่ะ
โอ้โหพี่หนีพี่ลองดูนะบอกเลย <laughs> เสียเงินอะบอกเลยหนัก
ทำไมเราก็หาคนที่เราไม่ต้องเสียเงินเยอะกับเขาดิ
มันก็มีบ้างนะพี่แต่แบบ ต้องการแบบ
ทำไมผู้หญิงเขาก็ไม่ได้หน้าเงินทุกคนหรอก
ต้องการความ ใช่มันมีอยู่พี่แต่มันแบบต้องการเขาต้องการคุยกับเราอะแต่พี่มีคนพี่
เฮ้ยกำลังคุยกันอยู่เลยเนี่ย
เป็นไงเป็นไง โอ้ยโอ้ยนัดเดียวอยู่
เฮ้ย
ยังไงพี่ ผมใช้ลูกซองพี่ มันไปละอ้อมหลัง อุ้ยสองตัว
ทำไมไม่ล้มอ่ะ
ชิบหายเลยอะ โย่พี่ไม่ไหวหรอก
เอา ไม่เป็นไรน้องภูมิเอาใหม่เอาใหม่นะ
ไม่ไหว มันใช้ลูกซอง
สลับกันลงสลับกันลง
ลงไหนอะ
ลงในใจเธอได้หรือเปล่า
โอ้ย
<laughs> ที่กับถอนหายใจ
พี่พาลงแต่ผมไม่รู้ผมไม่ชอบด่านนี้อะ ผมมักให้เพื่อน
เอา แล้วชอบด่านไหนอ่ะ
ลง ด่านนี้กันแต่ผมชอบด่านตะกี้แล้วก็ ไอ้ด่านชำระบาทอะ มีแค่สองด่านที่ผมชอบ
อ๋อ ชอบแบบไหนก็เลือกเอาแต่จะชอบแบบเราก็เข้ามา
อืมคำคมเยอะเกิน
คำคมพี่อาจจะมีมากมายแต่คนข้างกายพี่ยังไม่มี
อืมอันนี้เจ็บนะ โอ้สองที่สองที่สองที่ข้างหลังเราด้วย
ได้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 
โอ้พี่เอาเลยเอาเลยมันไม่
ปึ๊บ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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ให้ระวังระวังเพื่อนมาแน่นอนฮึบกระโดดหลบอย่างนี้ต้องกระโดดหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บของรวดเร็วเก็บของอย่างรวดเร็วระวังต้องไหวตัว ต้องไหวตัวให้ทันเดี๋ยวอยู่ไหน
ตาย
ตายแล้วเหรอมันมี2 ตี้นะ
ตายแล้ว
แล้วน้องภูมิไม่มีเพื่อนที่โรงเรียนมาเล่นเหรอเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย
มีบ้างครับแต่เขาไม่ว่าง
เอ้าเขาทำอะไรอ่ะ
เอาง่ายๆอะพี่ คุยกับแฟนเอาง่าย้
โอ เขามีแฟนกันหมดแล้วเหรอ เด็กอายุ11เขามีแฟนกันแล้วเหรอ
พี่เต็มห้อง เดี๋ยวอะไร
พี่โตจนป่านนี้ยังไม่มีแฟนเลย
เดี๋ยวสักวันแล้วมันก็เข้ามาหาเรา
แล้วน้องภูมิอยากมีแฟนตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณม.1ม.2ประมาณ
ประมาณม.1 ม.2 เหรอ
ไม่งั้นก็โตไปเลยอ่ะเรียนจบนู่นแหละ
อ๋อแบบมีงานทำก่อนเนาะ
หาเงินก่อน
เออแบบเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราต้องเลี้ยงตัวเองให้ได้ก่อนที่เราจะไปเลี้ยงคนอื่นอะไรเงี้ย
โอ้โหพี่
ในเกมชื่ออะไรเนี่ย JK เด็กเกรียนอะไรเนี่ย
ครับ <laughs> พี่ JK ดิ
JK คืออะไรอ่ะ
JK มัน
โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์แน่เลย
แบบ
ไม่ดิ JK นี่โจ๊กไก่ โจ๊กไก่แน่เลย
ผมก็เกรียนคนบ้างนะผมก็ พี่ผมขาดอะไรอย่างหนึ่ง
ขาดอะไร
ขาดใจสิ
ถ้างั้นมีแบบสเปคสาวๆที่ชอบไหม
ขอแบบทำงานทำงานเป็นอ่ะ
อ๋อทำงานทำการเป็น
แต่ไม่ขอแบบคนที่แบบอวดรวยอวดรวยอย่างเงี้ย
อ๋อแบบไม่ชอบผู้หญิงอวดรวยแบบยังไงไฮโซอย่างเงี้ยหรอ
ผมชอบแบบคนที่แบบบ้านๆทำงานเป็น้
โอ คนแบบบ้านๆอยู่ง่ายกินง่าย
ไถนา พ่อแม่ผมเคยส่งมาแล้ว แบบอย่างนี้ลี
เออเหมือนพี่เลยเราก็ต้องชอบผู้หญิงที่ขยันดิใช่ไหมขยันทำงาน
ไปไงพี่ว่ายน้ำหมด
สลิงนี่ไงสลิงสลิง
แต่เลยพูดจะว่ายน้ำเล่นน้ำสนุก
รู้ไหมทำไมเราไม่ว่ายน้ำไป
ทำไม
เพราะว่าว่ายน้ำอ่ะต้องไปที่สระแล้วว่ายแม่เธอล่ะต้องไปที่ไหน
เอ๊ะ
เชด เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ไหนพี่
น้องภูมิมีคนน้องบูม
เดี๋ยวพี่เป็น
หรือว่าเราหลอนนั่นไงมันขึ้นไปตรงนั้น เฮ้ยมีคนอีกเหรอ
พี่ผมจะผม
เฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินฮัลโหล
พี่เป็นผมอ้อมหลังมันได้ไหมวะ
แตก
พี่ขนาด
กี่ตัวกี่ตัว
เดียวเดียว
มาเดี๋ยวพี่ไปแทงปุ๊บปุ๊บ เจ็บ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  นี่ยิงรัวๆยิงรัวๆใครอีกวะ นี่ยิงรัวๆตัวนั้นเจ็บตัวนั้นเจ็บ ยิงมันก่อน ยิงมัน ไม่นะ ย้อนเข้าไป บึ้ม
เข้าวงไปเลยนะพี่ไม่ต้องรอผม
ได้เดี๋ยวพี่เข้าวงไปเลยแล้วพี่จะมีปืนไหมเนี่ย
พี่ผมว่า
เอา
มันมีสองตัวผมสู้ไม่ไหว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่จะอยู่ที่โล่งที่อันตรายเชื่อผม
ได้ เฮ้ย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  ป้อมมันป้อม
โอ้พี่ยิง
หัว
หัวหัวไอ้วัวแตกแล้วหัวหัว
เฮ้ยมันโอ้โหมันลุมอ่ะ
ใช้ทั้งสองก็ไม่ไหวเอ้าตีไหม
เฮ้ยแล้วเขาตั้งไอวอลอะไรกันนะเฮ้ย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 
ใจเย็นใจเย็น
มันหลุด
เขาจะเล่นอะไรกันนะ
มันหลุดจอเฮ้ยเฮ้ยใครวะ เจ็บเจ็บตรงนั้นเจ็บ มอบมอบมอบขอคิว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  คิว เข้าไปหามันเฮ้ยดูไว้ดูไว้เดี๋ยวพี่เข้าไปหามัน
โอ้ยไม่ทันแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ไปดูของแล้วกัน
พี่มีคนลงมีคนลง
ไหนอะไร
มันชุบกัน
เพื่อนมันมาหรือว่าทีมไหนมาวะน่ะ
วางนะ
น่ะพี่มาร์คให้แล้วตรงรั้ว
พี่เบนยิงได้
มันเจ็บมันเจ็บ
นั่งไอ้วัว
ไม่ไหวถอยได้
ผมกลัวตีบนมาว่ะโอ้ตีล่าง
งั้นเราถอยไปก่อนแล้วกัน แล้ว Free Fire เนี่ยแบบมีใครเป็นไอดอล
ผมโอ้โหโอ้โห
แล้วแบบช่องไข่ตุ๋นเนี่ยรู้จักไหม
ไข่ตุน ไข่ตุนไหนวะ ตุนไหนวะไหนวะไหนวะ สองตัว
แล้วใครน่ะ มันว่ายน้ำแตก ยิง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 สวย
ก่อน นี่ ไม่ไหว
เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เจาะเดี๋ยวพี่เจาะ มอบแล้วมอบแล้ว
หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 เราเข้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 า
หนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งหนึ่ง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งโอเคสวยสวยสวย
ไม่โบพี่เบน
ไหนมันตั้งอยู่ไหนเดี๋ยวพี่เจาะเอง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันตั้งวงอ่ะ โดนโดนโดนขาโดนขา โดนขาโดนขาโดนขาโดน ปึ๊บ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 แปะแปะ แตก
เรียบร้อย พี่เบน
อยู่ไหน
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ทางนู้นเหรอ
นี่ไงที่ไอ้บัวดำเนี่ย
มองไม่เห็นนะดิ
ต้นไม้ก็มี นี่นะ เฮ้ยพี่เบนหัวเลยหัว
เฮ้ยอย่าให้มันสู้กันให้มันอันนี้ก่อน
จังหวะนี้มันยังไงไอ้แดง พี่เบนไปยิงตัวนี้พี่เบนไปยิงมัน
ยิงแล้วเนี่ย
อะไรพี่เบน
เนี่ยตัวข้างหน้ามันก็ยิงดิ
พี่เบนยิงผิดเหรอ
ไม่ก็ให้มันสู้กันไง
ตายไม่ผิด
แตก
เรียบร้อยกดไลค์ไปเลย
เฮ้ยไม่มีบาเลตไม่ชนะนะเนี่ย โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ